สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็กับ TanThames แล้วนะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปิดอีเวนต์ดาวตกกันนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดได้ลุงมาแค่1อัน ไม่ต้องดีใจอะไรครับ เพราะว่าไม่ได้รางวัล 1 2 3 แน่นอนครับ แต่สำหรับใครนะครับที่อยากได้ ruby แล้วก็อยากเติมแพ็คต่างๆนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ ร้านเจน้ำการค้านะครับ ก็เป็นร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้อง 100% นะครับ แล้วก็มีแพ็คต่างๆให้เลือกนะครับ ทั้งภายในเกม Line Ranger แล้วก็เกมอื่นๆ ที่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับสำหรับเจน้ำการค้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ไปจัดไปตามกันได้ทักไปหาเพจกันรัวๆเลยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการกด สุ่มอีเวนต์ดาวตกกันนะ ซึ่ง interface นะครับก็เดิมๆนะเป็นเหมือนกับครั้งที่แล้วเลยนะ แต่เราลุ้นทางด้านของดาวตก ได้มา2อันนะครับ ซึ่ง ผมพูดเลยว่าถ้าเกิดได้2อันแสดงว่าผมนะครับจะได้เป็นทางด้านของผมจะได้เป็นทางด้านของรางวัลที่4นะครับ แล้วก็รางวัลที่3นะคือ pattern อะแบบ คือคนเขาจับได้กันหมดแล้วนะ คนเขาจับได้กันหมดแล้ว ถ้าเกิดได้3ลุงนะครับ ก็จะมีโอกาสได้เสี่ยวรางวัลที่2ด้วยนะ แต่ว่าเราได้นะครับทางด้านของรางวัลที่4นะครับ กับรางวัลที่3ก็เดี๋ยวจัดกันเลยละกัน ก็มันรู้ผลอยู่แล้วไม่ต้องลุ้นนะ แสดงว่าอันต่อไปนะครับ รางวัลที่3แน่นอนครับ เดี๋ยวทำการกดไปเลยละกันโป้ง เป็นไง ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยคือทางเกมเขารู้ไต่กันหมดแล้วนะ ค่อนข้างน่าผิดหวังนะ โอ้โห ที่8คูณ9เวอร์จัดนะอ่ะที่7คูณ12ที่5ได้1อัน ที่ 9ได้11อันนะ แล้วก็ตั๋วกาชาเอ้ยไม่ใช่ ขนนกรัวๆ แล้วก็ได้ทางด้านของกบหู ผมได้7ตัว ว้าว แต่ว่า ไม่มีอะไรเลยนอกจากนี้นะค่อนข้างน่าเสียดายเหมือนกันนะครับสำหรับ ID หลักนะ มีแค่1ลุงเองก็ไม่ต้องลุ้นอะไรกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะจบเร็วเกินไป เดี๋ยวเรามาทำการหา เปิดกระชาหาตัวคู่เทพกันเลยดีกว่านะ กับตั๋ว137ใบรู้สึกว่ามันต้องรับในนี้หรือเปล่าหรือมันให้มาเลยมันให้มาเลยนะเข้าคลังเลยทันทีนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะ ก็เลท 1.32% นะครับ ทั้ง2ตัวเลยก็คือได้มาก็คือผมหวานเจี๊ยบทั้งคู่นะ เดี๋ยวทำการกดไปเลยละกัน 137 ตั๋วถือว่าเป็นเลขจำนวนที่ค่อนข้างมหาศาลมากเลยนะแต่ว่า ช่วงนี้เกมไม่รู้เป็นไรนะมันชอบแบบ ค้างๆหมุนๆยังไงก็ไม่รู้อะเรียบร้อยนะแล้วก็หน้าจอนี้ขึ้นกันตรึมเลยนะผมก็ไม่รู้มันเกมมันเป็นอะไรของมันนะหรือมันใกล้จะปิดตัวแล้วก็ไม่รู้ด้วยอุ้ย ไม่น่าใช่หรอกนะอะแต่ก่อนจะปิดตัวก็ส่งตัวดีๆมาให้ผมสักหน่อยแล้วกันนะถือว่าเราช่วยกันทำมาหากินนะโคเรียบร้อยนะ นี่นะครับไม่ใช่ตัวที่เอาไว้ช่วยทำมาหากินเลยนะก็ขอตึงๆเอา หลุดเลท นานะโฮชินะผมรีวิวไปแล้วคือ ห่วยแตกนะเอ้า อะไรเนี่ยตัวหลุดเลทมาเดี๋ยวผมบอกเลยว่า ID ลองต้องวิ่งแน่นอนต้องวิ่งแบบพี่ตูนแน่นอนแต่ว่าเกมมันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย เบื่อจริงๆเลยเว้ยกดเปี้ยง อุ้ยเริ่มมาแต่ว่า ทำไมตัวมันถึงหลุดเลทก็ไม่รู้โอ้โหหมุนค้างอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะไม่ใช่เน็ตผมด้วยนะตอนแรกผมคิดว่าเน็ตผมกากนะจะเป็นกันทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะทางเกมนะอ่ะไป กันต่อ122 ตั๋วนะคือได้คู่ไม่ใช่คู่เทพนะครับได้คู่รองมา1ตัวนะก็ในงบ10 ตั๋วแต่ว่าเราไม่อยากได้นะครับอ่างอาบน้ำโอ้โห ยังไม่ค่อยหวานเจี๊ยบนะขอหวานเจี๊ยบหน่อยขอหวานเจี๊ยบหน่อยสักตัวหนึ่งคู่เทพผมบอกเลยว่าเอามาใช้ combo ตึงแน่นอนแต่ว่าแซลลี่ผมที่เป็นเดือนที่แล้วแซลลี่แสงรู้สึกว่าจะโดนทอดทิ้งไปโอ้ วู ฟิตมานะ ว้าว อย่างนี้ค่อยคบกันได้หน่อยนะอย่างนี้ค่อยคบกันได้หน่อยนะเอาไปกันต่อแล้วกันตอนนี้นะครับขาดทางด้านของรูเดียสนะครับรูเดียสเท่านั้นถ้าเกิดรูเดียสมานะผมบอกเลยว่ามี3ตัวแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดรูเดียสมาผมบอกเลยว่าเดือนนี้ผมต้องไอ้นี่แน่นอนผมว่าผมต้องหาครบ collabo ผมว่าผมต้องหาครบ collabo เพราะว่า คือถ้าเกิดมันมาเกือบครบขนาดนี้แล้วโดยการใช้ตั๋วนะต้องครบ collabo กันแน่นอนน่าจะได้คบกันยาวนะทางเกมอ่ะขอรูเดียสหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบนะสำหรับ ID รองนะแต่ว่าก็เกียร์ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะเกียร์ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะอ่ะ คือน่าจะเอารูบี้ไปเปิดเกียร์บ้างนะเพราะว่า ID นี้เกียร์ง่อยมากเลยนะเกียร์ง่อยมากเลยจริงๆอ่ะไปกันหน่อยหมุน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 เปี้ยง หัวขโมยนะโอ้ธาตุไม้นึกว่าจะเป็นรูดงรูเดียสซะหน่อยเห็นสีน้ำตาลคล้ายๆกันนะขอรูเดียสหน่อยคือ เปิดถึง50ตั๋วแล้วกันเราก็ถือว่าถ้าเกิดมันไม่มาก็ควรจะพอนะเกมนี้ถ้าอะไรไม่มาเราต้องพอแล้วนะไม่งั้นเจ๊งนะผมบอกเลยว่าเจ๊งกันหลายรายรวมถึงผมนะ ไป โอ้โหยังเล่นน้ำอยู่นะยังไม่โอเคนะขอไม่เล่นน้ำหน่อยละกันกดไอ้ปึ้ง โอ้โหมายากลไฟ มา สักหน่อยสักหน่อยขอให้ชื่นใจกดข้าม ติ้ง รถเข็นมาเลยนะยังไม่ใช่คำตอบของเรานะเอา7ครั้งไม่ได้หานิดหน่อยนะ3 4 5 6 7นะครับ เหมือนว่ารอบที่ทางเกมจะหมุนแล้วก็ค้างปิดแอปนะคือเหมือนมันจะแบบให้ของดีเลยนะไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวลองรีหาไอ้เจ้าปิดแอปหน่อยละกัน อ่ะอีกสัก4ครั้งนะเดี๋ยวขอรีไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะขึ้นทางด้านของปิดแอปแล้วก็ผมจะทำการกดสุ่มนะหรือว่ามันไม่ออกแล้วถ้าเกิดมันไม่ออกแล้วก็คือเดี๋ยวก็จะพอแล้วนะก็จะพอแล้วนะก็ถือว่าไม่มาให้กันแล้วนะอ่ะ น่าจะไม่มาให้กันแล้วแต่ไม่เป็นไรลองเสี่ยงอีกแค่20ตัวสุดท้ายก็เดี๋ยวเราก็จะพอกันในค่ำคืนนี้นะซึ่งบอกเลยว่าปั้นแม็กซ์แน่นอนนะแต่ว่าวันนี้วันจันทร์ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันสำหรับเรนเจอร์ในคลังนะคือน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับเรนเจอร์ในคลังนะไปปิ้งโอ้โห มา อีก10ตัวอีก10ตัว กด โอ้โห มา ครั้งสุดท้าย กด ปิ้ง โอเคไม่มาแล้วก็เดี๋ยวหยุดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูผลประกอบการสักนิดนึงนะคือค่อนข้างใช้ได้เลยนะค่อนข้างโอเคเลยนะ นี่ผมสุ่มไปกี่ตัววะผมสุ่มไปกี่ตัวนะถ้าเกิดผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมได้แล้วผมหยุดนะผมหวานกว่านี้แต่ว่าผมดันไม่หยุดอะดิอ่ะ10ตัวแรกมานะ10ตัวแรกมาแล้วก็ทางด้านของ25ตัวถัดมาก็ออกพอดีนะแต่ว่าข้างหลังคือถ้าเกิดผมจบตั้งแต่5ตัวแรกนะผมหวานกว่านี้เยอะแต่ไม่เป็นไรครับการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้ตั๋วกาชาอยากได้แพ็คนะครับแล้วก็เติมถูกกว่าเติมเองก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับร้านเจน้ำการค้านะเข้าไปทักเข้าไปเติมกันได้นะผมบอกเลยว่าเติมแล้วหวานเจี๊ยบแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับเทนเทมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหนึกว่าจะได้ของดี